ครับพี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้ก็ มีโอกาสมาบวชพระสังฆราชใหม่ที่ท่าแร่ เจอ brother สำคัญเลยนะครับ brother ทำการศึกษาคณะลาซานนะครับ สวัสดี brother
สวัสดีครับคุณ
แนะนำตัวนิดครับ
ครับผมบริษัทประภาสศรีเจริญนะครับอยู่คณะลาซานปัจจุบันนี้อยู่ที่ลาซานช่วงฤดูนครสวรรค์ครับ
เออ เออ เออฮะเป็นยังไงยังทำโรงเรียนอยู่
ครับผม ยังทำโรงเรียนอยู่ครับมีเด็กๆอยู่ครับดูแลเด็กๆในช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดด้วย
อ่า เลอ
ก็ลำบากเขาต้องดูแลอย่างใกล้ชิดให้เด็กปลอดภัยด้วยแล้วก็จัดการศึกษาไปด้วยนะครับ
เลอ เลอครับ
พอดีก็มางานพระสังฆราชอภิเษกพระสังฆราชที่ท่าแร่นะครับมาเจอพระคุณเจ้าตอนเช้านี่เองครับโอ้โหฝนตกแต่ทุกคนก็มาด้วยความยินดี
เออ <laughs> มาแต่เมื่อคืนมาเมื่อคืน
มาเมื่อคืนครับออกตั้งแต่สิบโมงเช้าถึงเที่ยงคืน
เหรอฮะเออ
สิบสองชั่วโมงเต็มเดินทางครับ
แล้วเออเวลานี้คณะลาซาลเนี่ยมันมีโรงเรียนแบมบูอะไรยังยังมีอยู่ไหม
ครับอ๋อครับมีครับมีครับอยู่ที่
อยู่ที่
สังขบุรีกาญจนบุรีนะครับเริ่มต้นจากเป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับ
เออ นะ
จากห้าสิบหกสิบคนเป็นเด็กที่พ่อแม่ทำงานเป็น อยู่ในสวนยางต่างๆครับเป็นชาวเขาชาติพันธุ์เนาะ
ครับ อ่าฮะ
หลังจากที่เริ่มต้นแล้วเนี่ยก็ทางผู้ใหญ่เห็นว่าโครงการที่จะดูแลเนื่องจากนโยบายของคณะลาซาลเนี่ยเราต้องดูแลการศึกษาไม่ว่าคนเชื้อชาติใดศาสนาใดนะครับไม่ว่าอยู่ที่ไหนเนี่ยให้เขามีการศึกษาที่ดีที่สุดเพื่อเขาจะเป็นคนดีนะครับ
อ่าฮะ ครับตอนนี้คณะลาซาลเนี่ยในในประเทศไทยมีสมาชิกเยอะไหม
ไม่มากครับมียี่สิบกว่าคนครับ
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าคนครับแต่เรามีดูแลทั้งหลายโรงเรียนครับ
แล้วในโลกอ่ะในโลกนี้เลย
ในโลกนี้เยอะครับก็ สามสี่ พันคนอยู่ในประเทศ
สามสี่พันคนในเมืองไทยมียี่สิบกว่าคนเองมีชาวต่างชาติบ้างไหม
ครับก็อยู่ใน ครับผม ก็มีตอนนี้ก็มีชาวสเปนนะครับมีมอลตาแล้วก็จะมีพม่ามีเนื่องจากที่ดูในประเทศไทยเนี่ยเราอยู่กันเป็นกลุ่มเจ็ดประเทศ
ฮะ
นะครับหมุนเวียนกันไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปินส์สิงคโปร์มาเลเซียต่างๆนะครับเราก็ยังมีการหมุนเวียนแลกเปลี่ยนมิชชันนารีเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วยงานซึ่งกันและกันนะครับ
อ่า ครับ อ่าแล้วแล้วแล้วลาซานหญิงเนี่ยเออเป็นเป็นคณะ
คณะลาซานซิสเตอร์ก็เริ่มต้นนะครับก็มาจากอาจารย์บันคอยเนี่ยได้เห็นจิตรมของลาซานดีก็ได้เชิญซิสเตอร์นะครับได้อบรมได้ดูแลใช้พระวินัยต่างๆเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับก็ลาซานซิสเตอร์เนี่ยก็มีดูแลที่ลาซานกรุงเทพด้วย
ยังไง ฮะ เหรอฮะ
นะครับตอนนี้ก็มีอยู่ห้าท่านนะครับที่ดูแลโรงเรียนอนุบาลลาซานและช่วยงานที่ลาซานกรุงเทพ
คือคือเอ่อซิสเตอร์ลาซานนี่ก็มีกำเนิดจากประเทศไทย
ครับแปลว่าเวียดเริ่มมันมีจากที่เวียดนามนะครับ
เวียดนามก่อนเนอะ
เวียดนามก่อนครับเวียดนามนี่มี
ใครใครเป็นคนไปตั้งที่เวียดนาม
ก็น่าจะอันนี้ผมต้องบอกว่าประวัติศาสตร์ตรงนี้อาจจะขออภัยนะครับในช่วงนี้เพราะว่าในเมืองไทยก็มีไปยี่สิบห้าปีแล้วก็ตั้งตั้งอยู่
เออ อ่าฮะ แต่ว่า
แล้วก็มีต่างประเทศ
แต่ว่ากระแสเรียกของคณะซิสเตอร์หรือคณะ brother เดี๋ยวนี้ก็น้อยลงเนาะ
ก็ตอนนี้ก็ลำบากครับเพราะว่าการทำงานหนักก็กระแสก็น้อยลงถ้าแบบถ้าใครสนใจทำงานอยากดูแลเด็กๆทำงานการศึกษาที่ชอบใช้ชีวิตในการอบรมอยู่ต่างๆเนี่ยก็เรียนเชิญนะครับมาเป็น
อืม เออ เออ
สนใจฝึกหัดไม่ว่าจะเป็นที่ ยูนิสยูอะไรที่
เออ
ลาซานสัมมีที่ติดต่อที่สัมพันธ์มีบ้านสำราญนะครับและที่นครสวรรค์ก็มีบ้านที่นครสวรรค์ด้วยนะครับนะครับ
ครับ เออผมผมเห็นบราเดอร์ตลอดเลยเวลามีงานที่ไหนก็ไปเออเดี๋ยวอยู่ตรงนู้นอยู่กรุงเทพเข้าไปต่างจังหวัด
ครับ
บราเดอร์เป็นบุคคลที่ที่คล้ายๆภาษาอันนี้ในแง่บวกนะบอกว่าอยู่นิ่งไม่ได้
ครับ ครับไม่ผมบอกว่ามี
<laughs> อยู่นิ่งไปเรื่อยๆแต่ว่าไปไปไปดูแลไปไปเออ
ครับ ครับผม ผมมีเพื่อนๆนะครับ
เออ
และการที่ไปรังใจให้กับมี มีเพื่อนๆที่
เออ
เรียนด้วยกันทำงานด้วยกันการที่เราไปร่วมงานไปให้กำลังใจถ้ากับเราเติมพลังเนาะ
อ่าฮะ
ให้ความกระแสเรียกของเราเนี่ยเข้มแข็งเพราะบางครั้งเราก็มีความยากลำบากความท้อแต่พระพรของพระเจ้าเนี่ยเมื่อเราก็ได้ไปให้กำลังใจเพื่อนๆที่จะบวชฉลองยี่สิบห้าปีสามสิบปีต่างๆได้เห็นพี่ๆเพื่อนๆน้องๆเราเนี่ย
เออ เออ ครับ เนี่ยอย่างแล้วอย่างพระคุณเจ้าเอ่อวีระเดชที่จะบวชเนี่ยรู้จักกันดีไหมคุ้นเคยไหม
ครับ ครับ ก็ต้องบอกว่าตอนเรียนแสงธรรมปีหนึ่งเก้าแปดเจ็ดเนี่ยเรียนด้วยกันห้องเดียวกัน
เออครับแล้ว
นะครับเรียนด้วยกันเลยในห้องแต่ผมเรียนปีเดียวแต่มีเพื่อนๆเรียนด้วยกันเยอะ
เออ
นะคุณเจ้าอาจจะ นะครับเพราะผมเรียนกันน้อยแต่เพื่อนๆในห้องเนี่ยพ่อเจ้าวัดที่นี่พ่อสุรศักดิ์พงษ์พิษเนี่ย
เออ อ่า
ที่เจ้าอาวาสอัศวิหารที่ทำงานเนี่ย
ครับครับ
ก็เรียนด้วยกันทั้งหมดเลยนั้นรุ่นนี้ก็มีด้วยกันเยอะนะครับก็ถือโอกาสมาเยี่ยมแล้วก็มีคุณครูที่มาจากท่าแร่ผู้สูงอายุก็อยากจะมาร่วมงานก็เลยมากันเป็นหนึ่งคันรถตู้นะครับมาให้กำลังใจแล้วก็ดีใจ
เออ ครับ อันนี้เอ่อ ขอสุดท้ายเนี่ยขอบราเดอร์นะครับจะพูดอะไรก็ได้ให้กับเอ่อบรรดาพระสังฆราชบรรดาพระสงฆ์นักบวชและก็พี่น้องสัปบุรุษนะครับในโอกาสเนี้ยโอกาสนั้นเป็นมงคลก็ได้ว่าที่เรามาร่วมกัน
ครับ ครับผม ต้องบอกว่าพระพรของพระเจ้าเนี่ยมีอยู่ทุกคนทุกแห่งพระพรของพระเจ้ามีอยู่มากมายทีเดียวถึงแม้เราจะอยู่ในช่วงต้องบอกอยู่ช่วงไต้ฝุ่นช่วงของพายุช่วงของโควิดแต่ไม่นึกว่าพี่น้อง ทั่วประเทศจะหลั่งไหลมายังสกลนครวันนี้มากมายทีเดียวฝนตกกระหน่ำมาตลอดทั้งวันนะครับแต่ทุกคนผมว่าเอ้วันนี้น่าท่าทางจะแย่แต่มาเนี่ยไม่มีที่จอดรถ
ฝนหยุดแล้วนะเนี่ย
หยุดแล้วครับท้องฟ้าแดดออกเลยครับเป็นพระพรของพระเป็นเจ้าต้องบอกว่าก็ในวันนี้ก็ขอทุกท่านและโดยเฉพาะพวกเราก็ขอพระพรแด่พระเจ้าเพื่อพระสังฆราชใหม่ของเราวีระเดชใจเสรีรวมทั้งทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้ให้เดินทางกลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ขอท่านมีความสุขในเสียงพระพรของพระเจ้าโอกาสวันฉลองแม่พระรับเกียรติที่สอนด้วยนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับคุณพ่อครับขอบคุณครับ
เออ ครับครับสวัสดีครับก็ขอบคุณบราเดอร์ประภาสศรีเจริญนะครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นผู้ใหญ่คนหนึ่งในพระศาสนจักรนะครับพี่น้องก็ขอพี่น้องมีความสุขกับวันนี้นะครับวันที่เราจะมีพิธีบวชพระสังฆราชใหม่นะครับโอเคสวัสดีครับ
ครับ ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ